ครับ บิวแปดผมกำลังโหลดอยู่นะครับ
น้ำมาวันไหนมาไม่ได้ดูค่าน้ำ
บิวแปดผมกำลังอัปเดตอยู่นะครับก็เลยเล่นบิวเจ็ดไปกระลัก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 ก่อนทุย เดี๋ยวก็จะแจกลิงก์บิวแปดนะครับ อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับบิวแปดนะครับลิงก์ เพิ่งทำลิงก์เป็นนะครับรู้จัก YouTube มา
สามร้อยสาม
เฮ้ย เข้าแบบโอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเอ้ยเพลงโอมจงเงย แบบนี้นะครับ เอาแมปโอมจงเงย บล็อกลานเชอร์ก็ยังเล่นไม่ได้ตามเคยเคย โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหมันแหลกชิเป่ง นี่มัน ทำไมมันแหลกจังเลยวะ
แล้วเราจะไปดูผ่าเบียดไป
โอ้แหลก
นิด
โอ้แหลก โอ้แหลก เดี๋ยวออกก่อน ลิงก์บิวแปดอยู่ใต้คลิปย้ำ
ดินสงดินสอมีไหมล่ะเอเจน
มีแต่แท่งเล็ก
ต่าง
เอาเข้าแบบบินนะ ผมลบอันนี้ไปก่อน บาย เขาสร้างแบบใหม่ เป็นชื่อ เอาแบบนี้เลย เอามั่วๆเซฟไป อ่ะ ก็เข้ามาแล้วนะครับ พวกเราจะมาสู้กับไอตัวนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวนะ เอาดิเอาดิ
แล้วแท่งใหญ่มันหายไปไหนเราทำไมไม่มี
ก็เหล่าสั้นหมดแล้วเนาะ
นะ ยางลบล่ะ
ยางลบอยู่ในกระเป๋านักเรียนที่จะเอาไปซัก
กระเป๋าเอเจนะนะ
ใช่ โอ้ยแหละเป๋ากางเกง
เอาแกะออกมา
อันที่จะเอาไปซัก อันที่แม่จอยมารับ
ซักไปแล้วไม่เห็นเห็นมีเลย
โอ้ ตายตาย ไม่ครับผมปะกะ วันนี้ผมก็ กาจบคลิปไปก่อนนะนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ กาจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ